คลิปนี้พามาเที่ยวตลาดท่านา ตลาดท่านาจะอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถของตลาดท่านานะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นที่จอดรถ วันนี้เรามาเดินเที่ยวนะในวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมปี 68 ซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะ พามาดูบรรยากาศของตลาดท่านานะ น้ำพริกแม่เล็ก ขนมจีนแม่เล็กนะ
อุ้ยพี่ของหนูสวยไหมอ่ะ พี่ถ่าย
อ๋อใช่ตัวน้ำยา
หนูวางให้สวย
ร้านขนมจีนแม่เล็กตลาดท่านา
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้น้ำยาปู
เปิดทุกวันไหมคะเนี่ย เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
อันนี้น้ำยาแกงเนื้อ
อันนี้แกงเนื้อ ยอดมะพร้าว
ค่ะ อยู่ต้นตลาดเลยนะ ตรงนั้นเป็นแม่น้ำนะ ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถก็จะเป็นแม่น้ำ อันนี้จะเป็นตัวตลาด พามาเที่ยวดูบรรยากาศของตลาดท่านานะ มีของขาย มีส้มโอขาย เข้ามาในตัวตลาดจะมี สินค้ามีส้มโอ ผักผลไม้ขายนะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนิดนึงนะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะ ตลาดท่านาจะอยู่อำเภอนครชัยศรีนะ บ้านเรือนก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆนะ ให้เราดูบรรยากาศเก่าๆนะ มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วย เดี๋ยวเราขอพาเดินดูรอบๆก่อนนะ มันก็เป็นร้าน มีอาหารขายนะ ก๋วยเตี๋ยวแคะท่านา เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแคะนะ พระเอกของที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวแคะต้มยำ เมนูก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นพวกเมนูลวกจิ้มนะ ร้านทอง ร้านสำอางพาณิชย์ ส่วนตรงข้ามเป็นร้านอาหารนะ ร้านสีฟ้า ส้มโอหวานอร่อย เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านขายส้มโอนะ บ้านเรือนก็จะเป็นบ้านไม้แบบโบราณเลยนะ ก็มีปรับปรุงบ้าง ยังคงความแบบเป็นบรรยากาศเก่าๆอยู่นะ บ้านส้มโอหวาน บ้านป้าระเบียบ เป็นร้านอาหาร เป็นพวกขนมหวานนะ ของฝากตลาดท่านา เป็นร้านขายของฝากนะ มี เป็นพวกขนมหวานนะ ข้าวหมาก น้ำพริก ก็มีแบบเยอะแยะเลยนะ ตรงข้ามก็เป็นร้านค้า ก็บางร้านเขาก็ปิดนะ วันนี้เรามานี่เป็นวันหยุดนะ ถนนเส้นนี้จะมี รถวิ่งผ่านนะ เวลาเดินต้องระมัดระวังด้วยนะ ออกไปตรงนั้นจะเป็นแยกไฟแดง เลี้ยวขวาไปจะไปขึ้น M81 ได้นะ พาเดินดูบรรยากาศของตลาดท่านานะ รอบๆสองข้างทาง จะเป็นร้านค้าเป็นชุมชน มีถนนกั้นกลางนะ สองฝั่งก็จะเป็นบ้านเรือน อันนี้จะเป็นคาเฟ่นะ กล้วยอบน้ำผึ้ง เป็นกล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะ นี่เป็นร้านเสริมสวยตรงข้าม จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะ ก็เป็นทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นทั้งร้านค้า ใครที่ยังไม่เคย มาเดินเล่นเราแนะนำนะลองมาเดินดูนะบรรยากาศของตลาดท่านา ฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ
เย็นชาเย็น
นี่เป็นร้านปังเย็น ปังเย็นก๋วยจั๊บขายทุกอย่างนะศาลเจ้าแม่เบิกภัยนะ ตรงข้ามก็จะเป็นธนาคารออมสินนะ จะมี ร้านอาหารของขายบริเวณข้างทางก็ พอประมาณนะพอให้ได้ นั่งรับประทาน ขอให้ได้ซื้อหาอยู่นะ ร้านขายเครื่อง ไทยทานทั้งหลายนะ ธูปเทียน ต่างๆนะ มีครบเลยนะ ใคร มาเดินเที่ยวตลาดท่านาหาซื้อ ของกินของทานเล่นนะ แต่ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าเป็นถนนที่เขาเปิดใช้งานให้รถวิ่งผ่านนะ ตรงกันข้ามจะเป็นไปรษณีย์นะ พาเดินมาจนสุดถนนนะ ตรงไปก็จะเป็นถนนเพชรเกษม เคมาอัปเดตให้ดูนะกับบรรยากาศของตลาดท่านาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ลองแวะมานะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ